อีกเรื่องหนึ่งครับเป็นข่าวที่เรานำเสนอไปเมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมนะครับว่ามีเด็กวัดที่วัดในจังหวัดลพบุรีนะครับที่เขามีปัญหาไร้ที่นอน ห้องน้ำก็ใช้การไม่ค่อยได้ลำบากเดือดร้อน ปรากฏว่ามีธารน้ำใจครับหลั่งรินจากคุณผู้ชมนะครับมาถึงครอบครัวข่าวสามครับก็กำลังจะไปถึงมือของน้องๆแล้ว เราส่งจุ๋มปอยเด้งไปทำเรื่องนี้มาติดตามกันครับ
หนูมีตังค์กินขนมแล้ว หนูไม่หนูไม่เคยมีตังค์ เยอะๆแบบนี้เลย
ดีใจที่สุดครับ วันนี้ผมเลย ผมมีตังค์ตั้งสองพันบาทครับ เย้
ทุนการศึกษาเกือบร้อยทุนได้มอบให้กับเด็กกำพร้าที่อาศัยอยู่ในวัดหนองตาแดง และน้องๆจากโรงเรียนหนองตาแบก จังหวัดลพบุรี พร้อมสื่อการเรียนการสอนมากมาย เป็นน้ำใจจากสมาคมอนุเคราะห์คลองเตย ที่ต้องการเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายให้กับน้องๆเหล่านี้ โดยมีครอบครัวข่าวสามเป็นสื่อกลางเชื่อมต่อ และนำขนมไปแจกน้องๆด้วยนะคะ
ไม่เพียงแค่นั้นนะคะคุณผู้ชมนะคะเด็กๆยังได้เรือนนอนหลังใหม่ที่เห็นด้านหลังของจุ๋มนะคะสีสันสดใสนะคะโอ้โหนี่ค่ะเขาถือฤกษ์วันนี้นะคะทุกอย่างเด็กๆนะคะขนข้าวของจากเรือนเก่าที่เรือนเป็นเรือนนอนเดิมนะคะเข้าสู่เรือนหลังใหม่ค่ะโอ้โหอารมณ์เขามีความสุขมากอย่างที่เห็นนะคะคุณผู้ชมแต่ยังไงก็ตามเข้าไปดูด้านในเป็นยังไงนะคะ
เรือนนอนหลังใหม่ที่ดูโอโถงโปร่งสบาย ขนาด สอง ชั้น แบ่งชายหญิง ติดตั้งพัดลมเพดาน ยี่สิบ ตัว และพัดลมดูดอากาศอีก สี่ ตัว เพื่อให้เด็กๆนอนได้อย่างสบายนี้ ใช้เวลาก่อสร้างไม่ถึงเดือน ราวกับเนรมิตด้วยความใจบุญของคุณลุงคุณป้า จากสมาคมอนุเคราะห์คลองเตย เมื่อเทียบกับเรือนนอนหลังเก่า ช่างต่างกันลิบลับ เด็กๆยังได้ห้องสุขา ห้องอาบน้ำใหม่ ช่วยให้คุณภาพชีวิตของพวกเขาดีขึ้นนะคะ ส่วนโรงอาหารยังติดตั้งทีวีดาวเทียมให้อีกสองเครื่อง เปิดโลกทัศน์ให้น้องๆเรียนรู้ค่ะ
ขออนุโมทนาขอขอบใจทุกๆคนแทนเด็กๆด้วยที่ท่านทั้งหลายนั้นให้ความสนับสนุนแก่พวกเขาให้เขาได้มีความสุข
ขอบคุณช่องสามที่ที่ได้นำเรื่องดีๆที่ให้ทางสมาคมที่มาสานต่อ
แม้แต่การเดินทางไปโรงเรียน เด็กๆก็ยังได้รับจักรยาน ในโครงการจักรยานยืมเรียน สามสิบ คัน ที่สมาคมหมู่บ้านเมืองทองนิเวศหนึ่งมอบผ่านครอบครัวข่าวสามแทนการเดินเท้าไปเรียนหนังสือด้วยค่ะ
ถึงหนูไม่มีพ่อกับแม่นะคะ แต่หนูก็มีความสุขที่สุดในชีวิตเลยค่ะ ที่มีผู้ใจบุญมาให้สิ่งดีๆให้แก่พวกหนูค่ะ ขอบคุณค่ะ
ธารน้ำใจด้วยสิ่งใหม่ๆ เหนือความคาดหมายที่ได้รับในครั้งนี้ เด็กกำพร้าทั้ง หกสิบเอ็ด คน พร้อมใจกันแปลอักษร โดยยืนเรียงกันเป็นรูปหัวใจ และก้มลงกราบเพื่อตอบแทนผู้ใจบุญที่หอบน้ำใจมาช่วยเหลือพวกเขาค่ะ
ครอบครัวข่าวสามนะคะยังคงเป็นสื่อกลางนำความช่วยเหลือไปเติมฝันให้น้องๆในทุกๆที่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ยังมีอีกข่าวดีสำหรับเด็กๆค่ะ
หลังจากครอบครัวข่าวสามนำเสนอความเป็นอยู่ที่ลำบากของเด็กกำพร้าวัดหนองตาแดงลพบุรีทำให้สมาคมอนุเคราะห์คลองเตยและผู้ใจบุญจำนวนมากร่วมบริจาคก่อสร้างที่พักมอบทุนการศึกษาและจักรยานยืมเรียน
เนื่องนะครับซึ่งครอบครัวข่าวสามของเราก็เดินหน้าส่งต่อธารน้ำใจของคุณผู้ชมนะครับหลังจากที่เราได้นำเสนอรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของเยาวชนในพื้นที่กันดารในจังหวัดลพบุรีนะครับแล้วก็สะท้อนชีวิตความเป็นอยู่ที่ยากลำบากเหลือเกินทำให้มีคุณผู้ชมหลายท่านก็ส่งธารน้ำใจเข้ามาเพื่อส่งต่อไปยังพื้นที่นะครับเราจะไปดูนะครับว่าการให้ความช่วยเหลือณวันนี้ที่ลงไปนั้นจะทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นได้อย่างไรกันบ้างนะครับติดตามจากคุณนพขวัญนาคนนท์กันเลยครับ
ค่ะ
การแปลอักษรรูปหัวใจคือความตั้งใจของเด็กกำพร้าทั้ง หกสิบเอ็ด คนที่อาศัยอยู่ในวัดหนองตาแดงจังหวัดลพบุรีสถานที่ที่เป็นบ้านของพวกเขาเพื่อตอบแทนผู้มีพระคุณที่หอบน้ำใจมาเติมฝันให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะซึ่งจากเดิมก่อนหน้านี้เด็กๆต้องอยู่อย่างแออัดในเรือนนอนหลังเก่าที่ผุพังอีกทั้งยังต้องทนกับการใช้ห้องสุขาที่แทบจะใช้การไม่ได้จนมีผู้ใจบุญมากมายติดต่อให้ความช่วยเหลือคุณผู้ชมเชื่อไหมล่ะคะว่าเวลาเพียงไม่ถึงหนึ่งเดือนสามารถเนรมิตเรือนนอนหลังใหม่จนแล้วเสร็จและเปิดให้เด็กๆได้เข้าพักในวันนี้ค่ะ รอยยิ้มเสียงหัวเราะและความสุขที่เด็กกำพร้าเพิ่งเคยได้สัมผัสในเรือนนอนสองชั้นที่ด้านในสูงโปร่งติดตั้งพัดลม ยี่สิบ ตัวและเครื่องระบายอากาศอีกสี่เครื่องให้เด็กๆได้นอนอย่างสบายแถมยังจัดสร้างห้องสุขาและห้องน้ำสีสดใสให้ใหม่ทดแทนของเดิมที่แตกต่างกันอย่างลิบลับนะคะอีกทั้งยังมีทีวีดาวเทียมอีกสองเครื่องในโรงอาหารของวัดให้เด็กๆได้เปิดโลกทัศน์การเรียนรู้มากขึ้นด้วยสิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดจากการให้ของคุณลุงคุณป้าสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยค่ะ
ขอบคุณช่องสามที่ที่ได้นำเรื่องดีๆที่ให้ทางสมาคมที่มาสานต่อ
ขออนุโมทนาขอขอบใจทุกๆคนแทนเด็กๆด้วยที่ท่านทั้งหลายนั้นให้ความสนับสนุนแก่พวกเขาให้เขาได้มีความสุข
และที่เด็กๆดูจะชื่นชอบและมีความสุขที่สุดก็คือทุนการศึกษาอีกจำนวนร้อยทุนพร้อมสื่อการเรียนการสอนและขนมอีกมากมายจากผู้ใจบุญนะคะ
หนูมีตังค์กินขนมแล้วหนูไม่หนูไม่เคยมีตังค์เยอะๆแบบนี้เลย
ธนาคารครับ
แล้วจะใช้ทุกวันไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ไม่เพียงแค่นั้นนะคะสมาคมหมู่บ้านเมืองทองนิเวศหนึ่งยังมอบจักรยานอีกสามสิบคันผ่านครอบครัวข่าวสามในโครงการจักรยานยืมเรียนให้เด็กๆที่เดินเท้าในหมู่บ้านและเด็กกำพร้า ได้ยืมปั่นไปโรงเรียนค่ะ
และหนูจะสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีจะตั้งใจเรียนเมื่อเติบโตขึ้นจะไม่เป็นภาระให้แก่สังคมค่ะ
โอ้โห น้ำใจนี้ยังส่งถึงชาวบ้านอีกนับพันคนที่อาศัยอยู่ใกล้วัดได้รับแจกแว่นสายตาฟรีด้วยนะคะนับเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่ครอบครัวข่าวสามขอเป็นสื่อกลางนำความช่วยเหลือนี้ไปเติมฝันให้เด็กๆในทุกๆที่ค่ะนพกิจโรธนาพัฒน์ถ่ายภาพนพขวัญนาคนวลรายงาน
แหมน้องๆน่ารักนะ
อืม ทานน้ำ
ก็ท
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ข่าวเด่นภาคดึกค่ะประจำวันพุธที่สองกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดค่ะวันนี้อยู่กับดิฉันโชติรสสมบูรณ์และคุณพิจิกาอุราวันค่ะ
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ ด้านนายสมชายเอื้ออมรสุข นายกสมาคมอนุเคราะห์คลองเตย พร้อมคณะกรรมการสมาคมจัดพิธีมอบทุนการศึกษา และอุปกรณ์กีฬารวมถึงจักรยานยืมเรียน แก่เด็กกำพร้าชาวเขาเผ่าม้งจำนวน ห้าสิบหก คน และนักเรียนที่ขาดแคลนคุณทรัพย์กว่า หกสิบห้า คนของโรงเรียนวัดหนองตาแดง ตำบลยางโทน อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี จำนวน หนึ่งร้อย ทุน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวโรกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบสาม พรรษา นอกจากนี้ยังได้จัดให้มีการตรวจรักษาสายตาแก่ผู้สูงอายุในอำเภอหนองม่วง และในพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อให้ได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วและถูกวิธี เป็นการลดภาวะโรคแทรกซ้อนต่างๆ พร้อมทั้งได้มีการวัดสายตาประกอบแว่นตา แก่ผู้สูงอายุที่มีปัญหาด้านสายตา รวมถึงการจัดสร้างห้องน้ำและต่อเติมที่พัก เพื่อให้นักเรียนของโรงเรียนวัดหนองตาแดงและประชาชนได้ใช้เพื่อสาธารณประโยชน์เป็นการถาวร
นายสมชายเอื้ออมรสุขนายกสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยเป็นประธานมอบทุนการศึกษาจำนวนหนึ่งร้อยทุนให้กับนักเรียนโรงเรียนหนองตาแดงอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีซึ่งเป็นเด็กกำพร้าชาวเขาที่ทางวัดรับดูแลไว้ นอกจากนี้ได้นำทีมแพทย์จากโรงพยาบาลบ้านแพ้วตรวจวัดสายตาให้ผู้สูงอายุในพื้นที่ฟรีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวโรกาสสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษาโดยมีผู้สูงอายุและชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงให้ความสนใจเข้าตรวจโรคที่เกี่ยวกับสายตา สำหรับผู้ป่วยที่เป็นต้อกระจกทางสมาคมจะนำไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนอกจากนี้ในงานยังมีการมอบแว่นสายตาเสื้อผ้าให้ผู้สูงอายุและอุปกรณ์การเรียนการสอนให้เด็กนักเรียนที่มีฐานะยากจนรวมถึงการสร้างห้องน้ำให้ทางวัดเพื่อให้ญาติโยมที่มาทำบุญได้ใช้อย่างสะดวก นอกจากนี้ทางวัดยังขอเชิญชวนให้ผู้ใจบุญสามารถร่วมบริจาคทุนการศึกษาช่วยเหลือเด็กนักเรียนกำพร้าได้ที่หมายเลขบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาหนองม่วง หนึ่ง แปด ศูนย์ สอง หก ห้า สี่ สอง เจ็ด สี่ ชื่อบัญชีกองทุนเพื่อการศึกษาเด็กชาวเขา
สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ วันนี้ที่วัดหนองตาแดง ตำบลยางโทน อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี สมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทย ร่วมกับโรงพยาบาลบ้านแพ้วองค์การมหาชน ได้จัดโครงการคืนแก้วตาสดใส สู่ปวงชนชาวไทย ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในการตรวจรักษาโรคเกี่ยวกับตาแก่ประชาชน เพื่อให้ได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วและถูกวิธี ทั้งเป็นการลดภาวะต่างๆ ที่อาจเกิดโรคแทรกซ้อน โดยมีผู้ไปรับการบริการกว่า แปดร้อย คน ในจำนวนนั้นมีผู้สูงอายุจำนวน สิบแปด คน เป็นโรคต้อกระจก ซึ่งทางโรงพยาบาลบ้านแพ้ว จะนัดทำการผ่าตัดโดยเร็วต่อไป โอกาสนี้นายสมชายเอื้ออมรสุข นายกสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทย ได้มอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กกำพร้าที่วัดหนองตาแดงรับเลี้ยงไว้ และเด็กนักเรียนโรงเรียนว่านหนองตาแบก ตำบลยางโทน รวมจำนวนร้อยทุน นอกจากนี้ได้มอบกระเป๋านักเรียน สมุด และดินสอ แก่นักเรียน ทั้งยังได้มอบรถจักรยานจำนวน สามสิบ คัน เพื่อให้เด็กนักเรียนได้ยืมใช้ในการเดินทางไปเรียนหนังสือ อันเป็นการส่งเสริมด้านการศึกษา เพื่อให้เด็กและเยาวชนไทยได้รับการศึกษา เติบโตขึ้นมาอย่างมีศักยภาพ เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ ให้เจริญก้าวหน้าต่อไปในอนาคต